เป็นเรื่องปกติเรียนเอกอะไรจะไม่ชอบวิชาตัวเอง เอกโบราณคดี ชอบวิชาอะไร ตอนนี้ไม่
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chanees นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเจน ก็อยู่กับซีรีส์รีวิวมหาลัยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ 3 มั้ง วันนี้ก็มีแขกรับเชิญถึง 3 คนเลยนะคะ ก็แนะนำตัวหน่อย
ก็ชื่อออมนะคะ ตอนนี้เรียนอยู่ธรรมศาสตร์รังสิตสาขา วิทยาศาสตร์ ภาคเคมีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจีนะคะ อยู่ม BU
สวัสดีค่ะ ชื่อโดนัทนะคะ มาจากคณะโบราณคดี มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ
อุ๊ยบอกสาขา
รู้ไหม
ก็คลิปนี้จะแบ่งอะไรวะพูดไม่รู้เรื่อง
ยาวนะลูกรู้ไหม
คลิปนี้ก็จะเป็นของธรรมศาสตร์นะจ๊ะอีกแล้ว แต่คนละคณะ เอ๊ะ
คณะเดียวกันคนละภาคอ่ะ
คณะเดียวกันคนละสาขา
ขอบคุณค่ะ
อะไรวะ
โอเค ก็คลิปนี้จะคุยกับออม แล้วก็มีตัวช่วย2คน เพราะว่าปกติเจนพูดไม่รู้เรื่อง แล้วเจนก็ไม่ค่อยได้พูดเลย
เรื่องจริง
ไปชมกันเลย
อ่ะ
A few minutes later.
ก็ต้องถามออมก่อนว่าทำไมถึงเลือกเข้าที่นี่สาขานี้คณะนี้ เอ้ยคณะนี้สาขานี้
อ่ะก็อย่างแรกเลยที่เข้าที่เนี่ย เอาเหตุผลแรกคะแนนถึง รู้ว่าคะแนนถึงแล้วก็ติดอยู่แล้ว เพราะว่าปกติแล้วเวลาเข้ามหาลัยมันก็จะมี <laughs> คะแนนต่ำสุดของปีก่อนๆเอามาให้เทียบว่าคะแนนเราประมาณไหนอ่ะอย่างแรกคะแนนถึงอย่างสองก็คือที่นี่ไม่ต้องใส่ชุดนักศึกษา ดีตรงนี้แหละเพราะว่าไม่ชอบใส่อะไรที่เป็นยูนิฟอร์มอยู่แล้วชอบแบบอยากแต่งก็แต่งคือเอาจริงมันเป็นแบบเหตุผลหลักๆด้วยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนแบบมัน เรียกว่าไงดี ไม่ค่อยปิดกั้นอะแบบจะทำอะไรก็ทำเป็นมอที่ค่อนข้างเปิดแล้วก็เรียนก็โอเคสังคมก็โอเคเท่าที่ฟังมา ก็เลยเลือกที่นี่
ความรู้สึกแรกตอนที่แบบรู้ว่าเฮ้ยติดที่นี่นะ
ดีใจมากคือแบบเนี่ยกรี๊ดลั่นบ้านเลยแต่ว่าพอตอนบอกพ่อแม่ก็คือบอกแม่ก็แม่มันติดแล้วนะเนี่ยติดธรรมศาสตร์แม่ก็อ๋อโอเคพอไปบอกพ่อก็เออก็เออโอเคติด โอเคเลยตามนั้นเลย
คือเขาดีใจกับเราไหม
นิดนึงแล้วกัน ให้นิดนึงเขาอาจจะดีใจก็ได้
แล้วคือตอนแรกอะคือเล็งธรรมศาสตร์ไว้อย่างเดียวเหรอ หรือว่าแบบอยากเข้าที่อื่น
ความจริงก็แบบมีใจให้จุฬาบ้างเล็กน้อย
แล้วทำไมไม่ไปอะ
แฟนเก่าอยู่จุฬา <laughs> แค่นี้เลยเหตุผลมีแค่นี้ แล้วก็ความจริงก็ อยากหนีไปอยู่คนเดียวแบบอยู่จุฬามันใกล้บ้านเกินไม่งั้นเดี๋ยวมันอยู่หอไม่ได้อยู่ธรรมศาสตร์แบบรังสิตไงหาเรื่องไปอยู่หอแบบไปกลับมันเหนื่อย
แม่ได้ยินยัง <laughs> วันแรกที่ก้าวเข้าไปในมหาลัยค่ะ รู้สึกยังไง
งง หลง ใหญ่มากใหญ่แบบใหญ่มากแล้วก็แบบคือด้วยความที่ในมอมันจะมีรถเรียกรถ NG มันก็จะแบบสาย 1A 1B สาย2สาย3แล้วแต่ละสายมันก็จะแบบวิ่งเส้นทางไม่เหมือนกัน แล้วคืนนี้ก็จะไปตึกคณะก็อ่ะเราขึ้นคันไหนล่ะขึ้นผิดขึ้นผิดแต่วันแรกเลยหลงไปไกลเลย
กลับมาได้ไหม
ก็แบบ
กลับมายังไงคะ
นั่งวิน นั่งวินกลับมาไม่รอละลาก่อน
Signature ธรรมศาสตร์หรือเปล่าเนี่ยไหนก็หลง
<laughs> ทุกคนมันต้องหลงเข้ามาอยู่ธรรมศาสตร์ไม่เคยหลงคือมาไม่ถึง เรื่องจริงไม่ใช่โง่นะ <laughs> มันลงทุกคน
กูว่ามันโง่
<laughs> NG มันนั่งยากสายมันงงๆอ่ะ
คนเราก็ผิดพลาดกันได้
เออ
แต่กูลงมา4-5 รอบละ
กูว่ามึงโง่แล้วเนี่ย
นั่นแหละนั่นแหละครับ
มึงมันต้องมีสับสนบ้างบางวันแบบขึ้นแล้วก็แบบไม่ใช่นี่
อืม
กูเคยหลงไปวิทวะด้วย
เฮ้ยตั้งใจเปล่า
เอ๊ะ
อันนี้ตั้งใจเปล่า
ไม่มันสุดสายไงมึง
วินว่าแบบ SI เหรอ
วะโอ้โห
วิทวะเฉยๆอันมันสุดสายไงมึงแบบถ้ารถตู้มันติดวิทวะศิลปาอะไรอย่างงี้
เลิกลักเลิกลัก
กูไม่ได้ไปหาผู้ชาย
ยังไม่ได้บอกเลยว่าไปหาผู้ชาย
เรียนแบบว่า เป็นแบบที่คิดไหม ในหัวก่อนเข้ามากับมาเรียนแล้วอะเหมือนกันเปล่า
ตอนที่คิดว่าจะเข้ามาเรียนเนี่ยก็คือแบบโอเคจะเข้าแลบอย่างสนุกสนานเราจะมานั่งผสมกันเถอะเราจะทำอันนี้แล้วเราก็จะทำอันนี้แต่พอไปไปมาก็โอเคเหนื่อยคือเหมือนคณะวิทย์ปี1อ่ะมันต้องเรียนฟิสิกส์เคมีชีวะแล้วนี่ก็คือเกลียดฟิสิกส์เทอมนี้เรียนฟิสิกส์ก็แบบ
อืม
แล้วแลบก็คือไม่ใช่ว่าแบบสนุกสนานอุ้ยผสมสาร แลบนานมากกว่าจะทำแลบเสร็จคือแบบหิวข้าวเมื่อไหร่จะเสร็จอุ้ยหิวหิวแล้ว
อืม
ก็คือแบบเข้ามาเรียนก็อาจจะไม่ได้ enjoy เท่าที่คิดแต่ก็โอเค
อืม
เนื้อหาก็โอเคอาจารย์ก็ ใช้ได้ถึงอาจารย์บางคนจะพูดไม่รู้เรื่องบ้างนิดหน่อย มีแบบพูดแล้วก็แบบงงๆไม่ค่อยมั่นใจว่างงเองหรืออาจารย์งง
ไม่แน่
แลบคือหนึ่งหน่วยกิตปะ
แลบใช่แลบ1หน่วยกิตพวกวิชาเลคเชอร์3หน่วยกิตแล้วก็ ธรรมศาสตร์ก็ต้องมีวิชามอ
อืม
วิชา TU ซึ่งก็แบบ แต่ว่าแบบ เป็นวิชาที่ต้องทำงานกลุ่มกลุ่มดีคือคะแนนดีกลุ่มไม่ดีก็
อืม
ลาก่อน ตาย
คือมันสอบ skip ได้นี่ที่จะไม่ต้องเรียน
ใช่สอบ skip พวกวิชา TU อ่ะมันจะเรียกว่าเกรด มันก็จะสอบแบบตามหมวดหมู่แบบอ่ะ อันนี้ sem วิชานี้ได้อ่ะอันนี้ sem 100ได้ sem 101ได้คือถ้าเกิดสอบผ่านตัวไหนอ่ะเราจะยกเว้นวิชาได้2ตัวจากที่เราสอบผ่านอย่างเนี้ย สอบผ่าน103กับ106ก็ไม่ต้องเรียนก็คือเหมือนผ่านไปเลยในตัวใบเกรดจะขึ้นว่า ACC ก็คือเหมือนเราผ่านวิชานี้แต่ว่าไม่มีเกรดให้ ก็คือไม่ต้องเรียนแล้วลาก่อนใครผ่านTU 100คือดีมาก
ที่อยู่แล้วคือเฮียอะไรวะ
ที่อยู่แล้วคือคนดีของ
TU 100 วิชาคนดีเขาเรียกวิชาคนดี
อ๋ออ๋อโอเคไม่ใช่คนดี แบบว่า
หน้าที่พลเมืองอ่ะ
อ่าก็เก็บขยะเหรอเชิงไม่เชิง
ก็ feel แบบเราจะมาทำโครงการแยกขยะกันนะคะ
รักโลกอะนะ
<laughs> เราทำไหม โอเค
ไม่แต่ก็มันก็จะมีกลุ่มที่ทำโปรเจกต์ออกมาดีๆแบบอย่างอีเรื่อง NG อ่ะ
อืม
ที่มันแบบว่าคนหลงแล้วหลงอีกมันมีคนทำเป็นแบบ เหมือนเป็นแผนที่ลงในเว็บหรืออะไรไม่รู้แล้วเราก็แบบอ่ะดูได้ว่าเนี่ยเรากดนี่นะเราจะไปไหนสมมติถ้าเลือกไปอ่ะเราจะไปคณะนี้เราต้องนั่งสายไหนไปอะไรเงี้ยมีคนทำอยู่ปีล่าสุดอันเนี้ยของดีแบบเป็นโปรเจกต์ที่ควรจะได้
อืม
A แหละ
เทอมที่ผ่านมาชอบวิชาไหนที่สุด
เทอมที่ผ่านมาชอบวิชาไหนที่สุด คำถามยากว่ะ <laughs> ชอบอะไรบ้าง
เรียนอะไรบ้างดีกว่าเรียนวิชาอะไรบ้างดีกว่า
เทอมที่ผ่านมาเรียน ก็จะเป็นวิชาพื้นฐานก็จะมีเคมีมีชีวะแลบเคมีแลบชีวะแล้วก็จะเป็นวิชาTU100วิชาคนดี
อืม
105 105ก็ภาษาอังกฤษทั่วไปแล้วก็104 104มันจะเป็น feel แบบเขียนบทความอะไรเงี้ยก็จะอย่าง sec เนี่ยก็คือให้เลือกเรื่องอะไรก็ได้ที่ตัวเองชอบมาหนึ่งเรื่องแล้วก็เขียนเป็นบทความทางวิชาการ
อืม
วิชาที่เพื่อนมึงจ้างทำ
หืม
วิชาที่เพื่อนมึงจ้างทำ
บางคนไงบางคน sec ไม่ดีมันก็ต้องหาตัวช่วยมามึง
โอเค
อืม
มันก็มีบ้างแหละเนาะ
ออมเคยไลฟ์ถ้ามัน save ไว้ก็ไปหาเอาวันนี้มานั่งดูอยู่แบบเมาส์แบบเมาส์อยู่ห้องสมุด
อ่า จำได้
อืมห้องสมุดไลฟ์สดว่ะ
อุ้ยห้องสมุดที่นี่ดี
ว่าไป
ก็ห้องสมุดมทมันจะมีอ่ะหลักๆมันจะเป็นห้องสมุดป่วยกับสกล ป่วยมันก็แบบห้องสมุดทั่วไปอะแต่ป่วยดีตรงที่เอาของกินเข้าได้
อ่า
แล้วก็มีร้านกาแฟอยู่ข้างใน ก็แบบส่วนใหญ่ก็คือกินกับนอนอยู่ในนั้นแหละไม่มีอะไรแต่ว่ามันไม่ได้เปิดนาน
อืม
มันจะเปิดแค่ อย่างช่วงสอบก็แบบปิดเที่ยงคืนอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดสกลสกลก็คือไปโต้รุ่งสำหรับมนุษย์โต้รุ่งเท่านั้นเพราะว่ามันจะเปิดตั้งแต่9
อ่าอ่า
โมงเช้าถึง7 โมงเช้าอีกวัน
อ๋อ
เออปิดทำความสะอาดแค่2 ชั่วโมง
อืม
ก็คือไปอยู่แล้วก็เนี่ย7 โมงเช้าออกไปอาบน้ำแล้วก็เรียนต่อได้เลยมันก็จะมีเป็นแบบว่าแยกชั้นก็จะมีชั้นที่แบบอ่ะคนอ่านจริงจังห้องเงียบๆอะไรเงี้ยกับอีกชั้นหนึ่ง ชั้นสองก็จะเป็นคนอ่านจริงจังใช่ไหมแล้วก็ชั้นสามก็จะมีห้องแบบห้องเงียบไปเลยเป็นแบบโต๊ะแล้วก็มีกั้นแต่ละคน
อืม
เพื่อความแบบ concentrate
โควิดอ๋อไม่ใช่
ความตั้งใจในการอ่านหนังสือส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น ห้องแบบมีโซฟา มีอะไรเงี้ย
อืม
ก็คือส่วนใหญ่ก็ไปนอนไปเล่นแล้วก็แอบเอาของกินเข้าไปจะบอกสกลไม่ให้เอาของกินเข้า
โอเค
ป้าโหดมากป้ายามโหดมากแต่นี่ก็คือซุกใส่กระเป๋ามา ที่นี่ก็คือซุกใส่กระเป๋า
ก็แดกอยู่ดี
แล้วก็แบบติดบัตรแล้วก็วิ่งเข้าไปเลย
เราต้องติดบัตรด้วย
ใช่ใช้บัตรนักศึกษาเข้าพวกห้องสมุดพวกอะไรใช้บัตรนักศึกษาหมดเลยใช้แอปก็ได้แล้วก็จะมีวัดอุณหภูมิ ทุกตึกแล้วมีตอนนี้
มอกูไม่มีสักอย่าง <laughs>
จริงเหรอ <laughs> มีอะไร
สรุปชอบวิชาแหละ
แหละ
สรุปแหละ <laughs> สรุปชอบวิชาไหนสุด
วิชาที่ชอบ เอาจริงๆที่เรียนนะชอบชีวะ
โอเค
เอกเคมี
รู้สึกแบบ เอกเคมีชอบชีวะ
เอกเคมีชอบชีวะวาซาน
เป็นเรื่องปกติเรียนเอกอะไรจะไม่ชอบวิชาตัวเอง
จริง
อืม
ใช่ไหมเอกโบราณคดีชอบวิชาอะไร
เหมือนโดนละครอะเหมือนโดนละครอะ
อ่ะเรียนเอกอะไร
เอกโบ
เอกโบราณคดีชอบวิชาอะไร
ตอนนี้ไม่มี
เฮีย
ก็คือวิชาที่ชอบก็ต้องชีวะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเทอมล่าสุดอะอาจารย์ดีแล้วก็สอนรู้เรื่อง
อืม
แล้วดีตรงที่ข้อสอบกาจ้ะ ชีวะข้อสอบกาแต่100กว่าข้อแบบ
เออ
เหนื่อยมาก
แต่ก็กาเนาะ
แต่ก็ข้อกาไงแต่ก็คือถามหลอกแล้วหลอกอีกอะหลอกไปอีกกูก็โง่ไงโดนหลอกไงรออะไรอะ
อืม อืม
แต่ถ้าเคมีอะก็คือเป็นส่วนใหญ่เป็นข้อเขียน อย่างกลางภาคปลายภาคเนี่ยก็คือทำกันแบบ ตายตายแน่ๆ
อืม
แล้วก็เทอมล่าสุดวิชาภาคตัดอีก90ก็แบบ นี่แหละเลยไม่ค่อยมีใครชอบวิชาภาคกัน ส่วนเทอมนี้ที่เรียนยังไม่ชอบวิชาอะไรเลยสวัสดี
คือถ้าเกิดว่าสมมติว่าเป็นแบบว่าเอกชีวะหรือว่าเอกคณิตอะไรเงี้ยมาเรียนเคมีอะคือเขาจะตัดเอเหมือนกันปะ หรือว่าน้อยกว่า
เรียนคนละรหัส
อ๋อคนละรหัสเลยเหรอ
อืมแต่เท่าที่รู้ก็คือเรียนเนื้อหาแบบใกล้ๆกันนะ แต่ตัดเอไม่น่าจะเหมือนกันแล้วแต่อาจารย์
ว่าด้วยเรื่องห้องสมุดแล้ว facility อื่น
ก็ที่มอก็จะมีสระว่ายน้ำ มีฟิตเนสอย่างฟิตเนสเนี่ยอยู่หอในก็จะมีฟิตเนสแบบของหอในใช้ฟรี มีฟิตเนสมีสระว่ายน้ำมีสนามบอลสนามบอลก็อันนี้ก็เวลามีกิจกรรมมีอะไรก็ใช้ได้ใหญ่มาก แต่ไกลเหมือนกันกว่าจะเดินถึง แล้วก็ ร้านนวด ร้านนวดถือเป็น facility ไหม
อันเรียกว่า
<laughs> มันมีร้านนวดในมออ่ะเป็น facility ไหม
แผนไทยโบราณปะน่ะ
ดีมาก180ดีมาก
โอเค อันนั้นคือชั่วโมงหนึ่ง
นวดแล้วดี ชั่วโมง180
โอ้ ดี
แนะนำ
ไปรังสิตไหม
<laughs> ค่ารถ
คนนอกก็180ป่ะ
180
อ๋อ
ถ้าในมอวันจันทร์กับวันพฤหัสตอนเย็นจะมีอินเตอร์โซนมันจะเป็น feel ตลาด เขาก็จะมาตั้งร้านกันของกินเยอะมากเยอะแบบเยอะมากจริงๆมีทั้งขายเสื้อผ้าขายของกินแล้วก็มีดูดวงด้วย
นี่
ไปบ่อย
ดูมาแล้ว
บอกว่าแม่นด้วย
ตรงปะ
แม่นมาก
คือใช้เขาคุ้มอะ
จริงก็เขาบอกว่า109 บาทถามเท่าไหร่ก็ได้เขาเป็น feel แบบ เป็นหมอดูแบบตาบอด
อืม
อ่า
อืมแล้วเขาก็จะแบบว่าให้เราแบบจับไพ่อะไรอย่างนี้แล้วเขาก็เราจะไม่ต้องถามอะไรนะเขาจะพูดขึ้นมาเลยแล้วแบบ
โอ้
จึ้งทุกคำ จึ้งมากเขาพูดแบบเนี่ยนะเราเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะนี่แบบ
อืม
โห ตรงมาก
ไปปะ
เป็นที่ล่ำลือต้องไป
คิดว่าหลายรอบแล้ว
วันไหนเดี๋ยววันไหนว่างเดี๋ยวไป
ของดีมึงของดี
เดี๋ยวก็เดี๋ยวไปนอนรังสิตสักคืนสองคืน
เลิศนะ
เขาถึงแล้วสวัสดีค่ะ
ถึงแล้วเหรอ
ใช่ ของกินมาก่อนบอกเลย
อืม
ไปต่อดี
กำลังลงไป
อุ้ยโล่งเลยอะ
โอ้
เหลือเชื่อ โอเคที่เหลือไปเอาแก๊ปนะคะก็เดี๋ยวจะพูดกันต่อเลย เออถ้าทุกคนได้ดู EP แรกนะคะก็คือธรรมศาสตร์เหมือนกันแต่ว่าเป็นฟู้ดไซ
อืม
เขาพูดถึงรถรางด้วย
ลดละ
เราได้ใช้บ้างไหมรถราง
ไม่ได้ใช้เลย <laughs> ปกติคือมีนั่งแบบส่วนใหญ่นั่งวินเพราะว่าง่าย10
อืม
บาทถึง
อืม
แล้วก็บางวันก็เดิน ทำตัวเป็นสาย healthy ไงเดินแต่คือจริงคือไกลมากเดินปุ๊บเหงื่อแตกเหงื่อแตกเต็มหัวเลย
ก็คือเซ็ตผมแต่งหน้ามาอย่างดี
ไปถึงตึกก็เมือกเลย
<laughs> ถ้าฟังมาจาก EP แรกเหมือนกันเขาบอกว่าตึกวิทย์เนี่ยค่อนข้างเก่า <laughs> แล้วว่าไง
คือ เก่าเก่ามากเหมือนแบบว่า เป็นแบบเหมือนตึกอะอย่างพวกตึกหมอตึกนี้จะเป็นตึกลูกรักส่วนเราก็ เก่าอ่ะไม่รู้จะพูดยังไงเก่าห้องน้ำก็น่ากลัวมากคือแบบมันจะมีช่วงนึงนี่เคยแบบอยู่เป็นลีดของสาขาอยู่แป๊บหนึ่งแต่ก็คือออกเพราะว่าปวดหลัง
อืม อ่า
เออนั่นแหละก็คือช่วงนั้นก็คือต้องซ้อมช่วงประมาณแบบอ่ะ5 โมงถึง2 ทุ่มอะไรเงี้ยก็คือห้องน้ำแบบน่ากลัวมากเข้าไปเปลี่ยนชุดคือแบบอ้ายสวดมนต์
อืม
สวดมนต์เท่านั้นไม่มีศาสนาแล้วเราอะแต่ก็คือสวดมนต์ไม่รู้จะทำไงละน่ากลัวเกิน
เออเออ โรงอาหาร
โรงอาหาร อ่ะ
<laughs> อร่อยสิเออ
โรงอาหารของคณะตัวเองอะ
โอเค
ก็คือ
อืม
แต่กินได้อยู่ร้านหนึ่ง
<laughs> โอเค
แบบก๋วยเตี๋ยวอร่อยนอกนั้นก็คือ แต่ถ้า
แล้วปกติกินอะไรอะ
ก็ไปกินโรงอาหารที่อื่น <laughs> โรงอาหารคณะตัวเองเราไม่กินเราไปกินโรงอาหารอื่น
โอเค
โรงอาหารมันก็จะมีแบบอ่ะโรงอาหาร SC โรงอาหารกรีนอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือพวกนั้นก็จะมีอาหารเยอะกว่าอร่อยกว่า ก็คือแบบลาก่อนโรงอาหารคณะวิทย์
ช่วงนี้เรียนออนไลน์เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็เทอมนี้เรียนอะไร100%ใช่ไหมก็คือมันเรียนออนไลน์ทุกวิชาเลยแลบมันก็ออนไลน์อ่ะคือแลบเคมีแลบชีวะก็ออนไลน์อ่ะคือแบบ แม่งรู้สึกแบบไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะแล้วก็ง่วงง่วงทุกวิชาเลย
เออ
คือรู้สึกว่าการเรียนออนไลน์มันแบบหมด passion จะเรียนอ่ะ
เออ
อืม ก็แต่ว่าเหมือนหมอบอกว่าเดี๋ยวไม่เกินกุมภาเนี่ยเขาอาจจะมีแบบว่าให้กลับไปเรียนได้มีทั้งแบบออนไลน์ใครสะดวกไปมอก็ไปมออย่างเงี้ยก็รอดูอยู่
อืม
แล้วออนไลน์คือแบบเขาบังคับเปิดกล้องอะไรอย่างงี้ไหม
ออนไลน์ อืมเพิ่งมีประเด็นไปเออ
จริงเหรอ ประเด็นมาวิทย์วะนี่
ก็ ใช่คณะนี้ไม่มี
อืม
มีแค่แบบอ่ะเปิดกล้องมาเช็คชื่อหน่อยอาจารย์อยากเห็นหน้านักเรียนอะไรเงี้ยแต่ว่าปกติแล้วก็คือไม่เปิดกล้องเพราะว่าถ้าเปิดกล้องปุ๊บมันก็
อืม
คือเปิดไปมันก็ไม่ส่งผลอะไรอยู่แล้วอะ
อืม
เวลาจะเช็คชื่อมันก็ดูได้ว่าอะใครอยู่ในอย่างเนี้ยคือใช้ MS Team ก็คือจะดูว่าอะมีรายชื่ออยู่ในนี้ไหมออกตอนกี่โมงเข้าตอนกี่โมงอะไรแค่นี้
อืมอืม อืม
แต่บางวิชาก็จะแบบดูจาก quiz ก็คืออะคาบนี้มี
อืม
quiz นะคนนี้ทำคนนี้ทำก็คืออะเข้ามาเรียนอะไรอย่างนี้
อาจารย์ที่ปรึกษาดีไหม
อาจารย์ที่ปรึกษาดีไหม ตอนนี้ผ่านมาแล้วหนึ่งเทอมยังไม่เจอหน้าเลยค่ะ
เคยคุยไหม
ไม่คุยไม่เคยเลย
เคยมีแบบเพื่อนทักไปไหมว่าแบบมีปัญหานี่นี่นี่
ไม่มี
จริงเหรอ
<laughs> อาจารย์ที่ปรึกษาของแต่ละคนในสาขาได้คนละคนกันเกือบ
ไม่มีตัวตนตัว
อืม
หมดเลย
อ้าวเหรอ
อืมแล้วก็แบบ เขาจะเป็นแบบว่าอ่ะบางอย่างบางของบางคนเงี้ยก็จะมีอ่ะมากินข้าวกันอะไรเงี้ยแต่ของเนี้ยคือยังไม่เคยเห็นหน้าอาจารย์เลยอาจารย์ชื่ออะไร
อืม
อาจารย์ชื่ออะไรวะ
<laughs>
<laughs> ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้เพราะ
อารมณ์เหมือนหมอฟันอะมึงรู้ป่ะว่าหมอฟันที่จัดฟันอะชื่ออะไร
ไม่เคย
ชื่ออะไรวะ
คือไม่เคยใส่ใจเลยอ่ะ
กูไม่เคยรู้เลย
แต่จำหน้าหมอได้นะ
เออเออแต่แบบไม่รู้จริง
มึงเจอเขากี่รอบมึงควรจะจำหน้าเขาได้เว้ย
แล้วพี่รหัสอะช่วยอะไรบ้างไหม
ๆพี่รหัสดีมากพี่รหัสคือเนี่ยก็คือสายรหัสเนี่ยก็ รู้สึกว่าพี่ทุกคนอะดีหมดเลย
อืม
คือเปิดมาอาจจับสายรหัสขนมก็คือกองเต็มห้องกินไปแล้ว2 เดือน
อืม
เอาจริงๆยังมีขนมจากตอนจับพี่รหัสยังไม่หมดเลยเนี่ยคือมันเยอะมากอีกนิดก็แบบไม่มันเป็นแบบขนมซองอะมาเป็นแพ็คใหญ่ๆอะก็คือเปิดร้านขายของชำได้เลย
หมดอายุยัง โอเค แจม
อืมแล้วก็เหมือนถ้าไปถามเรื่องเรียนพี่เขาก็ตอบดีคือไม่ได้แบบตอบส่งๆเลยนะตอบแบบมาเป็น paragraph เลยอะกูพิมพ์ไปสองประโยคเขาพิมพ์มา paragraph นึงอะ
แจมสังคมธรรมศาสตร์เพื่อนต่างๆคืออะไรวะ
เห็นด้วยเห็นด้วย
และอื่น
เห็นด้วย <laughs> สังคมถ้าเอาแค่เท่าที่เจอคืออันเนี้ยมันก็แบบแล้วแต่คนว่าเราเจอเพื่อนกลุ่มไหนมากกว่าถึงนี่จะเจอเยอะมากก็เถอะ
อืม
แต่ว่าอะถ้าเกิดเอาแค่ในสาขาตัวเองคณะตัวเองก่อนก็คือดีเหมือนแบบเข้ามาเจอคนที่แบบ ศีลเสมอกันว่างั้นเถอะมันอยู่ด้วยกันได้อะ
มันดีใช่ไหม
มันดีมันดีไอศีลเสมอกันคือหมายถึงในทางที่ดีนะ
โอเคโอเคโอเค
เออก็เข้ากันได้แล้วก็เรื่องเรียนคือช่วยกันแบบสมมติใครทำอะไรเสร็จก็ส่งเข้ากลุ่ม
อืม
ดูเลยเพื่อนๆทุกคนดูแล้วก็ตอนอ่านหนังสือสอบก็แบบใครมีสรุปใครมีอะไรก็คือส่งเข้ากลุ่มหมดเลยทุกคนจะอ่านด้วยกัน เหมือนแบบเราต้องรอดอะ
อืม
แล้วก็สมมติว่าอะอย่าง ตอน เรียนเงี้ยถ้าเกิดว่ามีวิชาไหนที่ไม่ได้ก็คือจะมีใครที่เก่งวิชานั้นก็ติวให้
อืม
คือมันก็เอาจริงกลุ่มด้วยความที่กลุ่มที่อยู่มันอาจจะเหมือนแบบ feel มัธยมหน่อยนึงแบบอ่ะนั่งติวหนังสือกันอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีแบบว่าแข่งกันเอาเกรดน้อย คือสาขาอื่นมีไหมไม่รู้แต่ว่าเนี่ยไม่มียังไม่เจอส่วนเพื่อนต่างคณะก็ดีแบบส่วนใหญ่ก็จะรู้จักจากแบบอ่ะกิจกรรมหรือว่าไปเที่ยวแล้วก็แบบเจอกันอะไรเงี้ยทุกคนก็ค่อนข้างจะแบบ
อืม
nice มาก เหมือนด้วยความที่ ฝั่งแบบ ใกล้ๆมอแถวนั้นอะไรเงี้ย
อืม
มันก็จะมีแต่เด็กมอทอะ
เออ
เออแล้วมันก็จะแบบง่ายต่อการเข้าไปรู้จักแล้วเฮ้ยชื่ออะไรคณะอะไรอะเราอะอย่างเงี้ยแล้วก็แบบรู้จักกันได้เลย
หน้าเมื่อกี้
อีออมมันตอแหลมันได้เพื่อนมาจากร้านเหล้า
ไปเที่ยวไงไปเที่ยวกูใช้คำว่าไปเที่ยว
อุ้ย ร้านเหล้า
ๆร้านเรา
รีวิวร้านเหล้าแถวมอหน่อย
ร้านเหล้าแถวมอ ตำนานก้ำกึ่ง
เขาชอบแหละเขาจดไว้ด้วยนะจะบอก
เขาจดไว้เขาจดไว้
ก้ำกึ่ง มันโหร้านนี้มันเป็น10 ปีเนอะ
อืม
เด็กธรรมศาสตร์เขาก็รู้จักกันหมดแหละไม่มีใครไม่รู้จักหรอกก็จำได้ว่าเปิดเทอมมาอาทิตย์สองอาทิตย์ไปเลย เข้าเลย แล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อนข้างจะแบบ ปลื้มปิ่มชอบด้วยความที่ในนั้นอะพอมันใกล้มออะมันก็จะมีแต่เด็กมอเราไงมันก็จะไม่มีแบบอ่ะเด็กมออื่นก็จะมีปะปายเกษตรมาบ้างมากรุงเทพมาบ้างกรุบกริบเบาๆ
อืม อ่า อืม
แต่ส่วนใหญ่คือมอตัวเองด้วยความที่แบบพอมันเป็นนักศึกษาหมดมันก็แบบรู้สึกอุ่นใจกับการเข้าไปอยู่อะ
กู อืม
แต่จริงๆเพื่อนนี่ก็ไป ก้ำกึ่งอะ
อืม ไม่แต่เด็กมอทอไปแบบ 80%ไงมันก็เลยอุ่นใจเวลาอยู่อย่างเงี้ย
เป็นไรอะคนนั้น
ไม่น่ากลัว ด้วยความที่มันเป็นเด็กนักศึกษาถ้าไปร้านอื่นแบบว่าอะทองหล่ออะไรเงี้ยมันเริ่มแบบอะเอาละเริ่มน่ากลัวละนิดนึง
อ่าจะมี
นายบอกว่า นายจากคลิปที่แล้วบอกว่า ร้านอาหารเด็ดแล้วก็แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะร้านอาหารหน้ามออะ ได้ไปบ้างไหมเราอะ
เยอะ เยอะมากคือชาบูอะไรเงี้ยเยอะจนแบบคือทุกวันนี้ยังกินไม่ครบเลยอยู่มาเทอมนึง มันเยอะจริง แบบมีหมดแบบอาหารญี่ปุ่นติ่มซำ ชาบู แล้วก็แบบว่ามันก็จะมีแบบอะก๋วยเตี๋ยวนู่นนี่นั่นแต่ว่าอร่อยทุกร้านยังไม่เคยกินแล้วแบบไม่อร่อยเลย
แล้วตึกวิทย์อะ <laughs> มาว่าด้วยเรื่องหอกันบ้างค่ะเพราะว่าเพื่อนอยู่หอนะคะ
นี่นะสำหรับคนที่สนใจหอในเอาจริงหอในมันก็จะมีแบบทั้งเป็น หอธรรมดากับหอ plus หอธรรมดา
ต่างกันไง
ก็เหมือนหอธรรมดาก็จะเป็นแบบตึกเก่าหน่อยยังไม่ renovate แต่เนี่ยอยู่ B5 มันก็จะมี B อื่นที่ B1 B2 B3 B4 อะไรอย่างนี้พวกนั้นก็จะเป็นแบบ B ธรรมดาแต่ว่า B5 กับ B8 อ่ะ ก็จะเป็นห้องที่ถูก renovate แล้ว ผู้หญิงขึ้นได้อย่างเดียว มันเป็นหอหญิง มันหอมันจะแยกหญิงชายหมดเลย แล้วก็อย่างหอที่นี่อยู่ก็คือหอ B มันจะเป็นหอ4คน ก็คือ2ห้องนอน1ห้องนั่งเล่น1ห้องน้ำคือถ้าเกิดว่าใครมีเพื่อนมาอยู่ในมอแล้วแบบอยากอยู่ด้วยกันอ่ะอันเนี้ย work มากถ้ารู้จักกันมาก่อนหรือถ้าเกิดว่าอ่ะเพื่อนน้อยอยากอยู่ด้วยกันแค่แบบคนเดียวมี mate คนเดียวอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะเป็นหอโซน C หอโซน C ก็คือเดินเข้าไปเป็นห้องนอนเลยแล้วก็มี2เตียง2โต๊ะ
อืม
1ห้องน้ำอะไรอย่างงี้ C ก็มีแบบ C plus C ธรรมดาเหมือนกันมันก็จะต่างกันอยู่1,000หรือ2,000ไม่มั่นใจแล้วก็ค่าหอก็ 15,000อย่างเงี้ยที่อยู่ก็คือ15,000ต่อเทอม เทอมหนึ่งมันก็ประมาณ5เดือน
อืม
ก็ตกเดือนละ3,000คือถ้าเกิดว่าเทียบกับหอนอกอ่ะคือมันถูกมากเพราะว่าหอนอกรอบมทอ่ะต่ำๆก็6,000ต่อเดือน
อืม
กูชอบหอเขาตอนที่เขาสอบแล้วใครมาแจกของกินก็ไม่รู้อะ
ฮะ
นั่นแหละแบบตาลุกวาวมาก
คือเนี่ยมันจะมีช่วงสอบ final ล่าสุดก็คือหอเนี่ยอยู่ B5 ใช่ไหมแล้วก็มันมี เหมือนเขาสั่งขนมหรืออะไรมาไม่รู้ว่าเป็นแบบอีขนมตะข่ายแดงๆอ่ะ นึกออกไหมอีขนมที่เป็นผงชูรสอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ขนมตะข่ายอ่ะ
อ๋อ
ที่กินแล้วแบบ
เออไอ้นั่นน่ะ
หัวผมจะร่วงอ่ะ
ที่มันเป็นอย่างเงี้ย
ที่มันเป็น
ยำยำ
แล้วเป็นตาราง
แท่งอะ
ช้างน้อยผมร่วง
ตารางอ่ะ ไม่ผมที่มันเป็นตารางอ่ะ
เออ
ตารางใช่ไหมแล้วก็
อ๋
อ๋อที่มันเป็น
มีแดงๆพองๆอ่ะ
อแปะรูปปัง
ซองเออ
แปะรูป คือแบบเหมือนคนที่หออะเขาเอามาเยอะมากแล้วเขาก็เอามาวางอยู่ใต้หอแล้วก็บอกว่าเนี่ยใครที่อยู่หอเนี่ยแบบใครอยากกินอะมาหยิบได้เลย
เก๋
ก็คือมาแจกช่วงสอบ
ไม่มันมีคนที่เป็นในนั่นนี่ที่เป็นคณบดีหรืออะไรไม่รู้อะแจก
อ๋อเรื่องอันนั้นเป็นตอนสอบ กลางภาคที่ผ่านมามั้งเพราะว่าตอนกลางภาคโควิดยังไม่มาอีกรอบไง
อืม
มีเป็นเขาเรียกว่าอะไรมื้อดึกของนักศึกษา ใช่แจกมื้อดึกนักศึกษาก็ คณบดีแต่ละคนก็จะมาแจกอะอย่างวันนี้เป็นซาลาเปาของหวานเป็นอันนี้นะอันนี้นะ
อืม
แล้วก็เหมือนวันสุดท้ายที่แจกมีหมูกระทะ
เฮ้ย
แจกหมูกระทะ
แจกหมูกระทะยังไงวะ
แค่หมูกระทะยังไงอ่ะ
ก็คือเราก็ไปต่อคิวแล้วเขาก็จะมีเตามีหมูกระทะมีหมูมาแล้วเราก็นั่งกินเลยฟรี
อ๋อ
อุ้ยเลิศว่ะ
อืมเป็นสวัสดิการของเด็ก
ย้ายไปเรียนในหอ
อยู่หอใน
ย้ายไปอยู่
แล้ว facility หอมีอะไรบ้าง
หอก็ หอเนี่ยก็จะมีฟิตเนสใช้ได้ฟรี
อืม
ฟิตเนสก็จะเปิดประมาณช่วงบ่ายๆปิด3 ทุ่มไม่เกินนี้ แล้วก็ มีใต้หอก็จะมีแบบน้ำฟรีแล้วก็มีไมโครเวฟให้ใช้ แล้วก็ส่วนในห้องก็จะมีตู้เย็นมาด้วย
ก็ในหอก็ดีนี่ที่มึงที่อะไรตอนนั้นอะที่ยืมซอสอะ
อ่าใช่ ใช่ใช่คือ
<laughs> เขาจะทำ
หอมันดีมาก
สปาเกตตี้
มันแบบว่า คือด้วยความที่หออ่ะมันก็จะมีกลุ่มหอเป็นกลุ่มไลน์คนที่อยู่หอไหนก็จะมีกลุ่มไลน์หอนั้นแล้วแบบเวลาจะยืมของอ่ะก็ทักในกลุ่มไลน์ได้
อืม ใครมีตื้อๆไหมคะ
ก็วันนั้นมี mate เนี่ยจะทำสปาเกตตี้ใช่ไหมก็แบบขอยืมเกลือหน่อยค่ะ
อย่างเงี้ยเหรอ
ทักไปขอยืมเกลือหน่อยค่ะแล้วก็มีคนบอกว่าเรามีค่ะมาเคาะห้องได้เลยแล้วก็บอกเลขห้องมาแล้วก็ไปเอาเกลือเขามาใช้
ดีว่ะ
บางคนก็แบบมีไม้กวาดไหมคะมีค่ะมาเอาห้องเราได้เลย
โห
อืมก็คือยืมของได้หมดเลย
ก็ด้วยความที่เป็นผู้หญิงเหมือนกันหมดด้วยแหละ
ใช่ใช่
แล้วใครขึ้นไม่ได้อยู่แล้วไง
เหมือนช่วงเข้าหอแรกๆมีห้องไหนไม่รู้น้ำไม่ไหลขออาบน้ำหน่อยค่ะ
จริงจัง
<laughs> มีมันให้อาบจริงๆเขาให้เข้าไปอาบได้เออ
เฮ้ยดีอ่ะเออแต่มันดีตรงที่ทุกคนเป็นผู้หญิงไงมันก็เลยแบบ
เออมันช่วยกัน
อืม
สบายใจด้วยเออ
ได้
ใช่แล้วก็หอเนี่ยก็มีแบบ มีคนขายขนมอยู่ในหอด้วยสมมติอยากกินอะไรดึกก็ทักไลน์หอมีอะไรขายไหมคะวันนี้เรามีขนมขนมปังกรอบ
เมื่อกี้ตอนกันดึกอยู่นะ
แล้วก็มีแบบว่ารับทำเล็บนะคะมีค่ะชั้นหนึ่งค่ะ
มีอะไรจะฝากถึงน้องๆไหมมีอะไรที่แบบว่า
แบบว่า
เออ
warning
จะ
warning เหรอ
เอาเอ้ยเอาเป็นว่าแนะนำดีกว่า
วอ warning วิธีการสอบเข้าอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าวิธีการสอบเข้าอย่างเนี้ยเข้ามาก็คือเข้ามารอบสาม ก็คือไม่ใช้เกรดใช้แค่คะแนนสอบที่เราสอบแบบพวก GAT PAT นู่นนี่นั่นใช้แค่นี้เลย ก็ทำคะแนนให้เยอะอ่านหนังสือดีๆแบบกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะๆก่อนเข้าไปมั่วแม่นมั่วถูก
<laughs> ช่วยเหรอวะ
มึงแต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบสายมูอ่ะคือแนะนำว่าถ้าเกิดว่าไปสอบที่ไหนอะก็คือให้ไหว้ที่นั่น
ใช่ๆเขาให้ไหว้ที่ที่เราไปสอบ
อืม
ถ้าสอบมันต้องหาที่พึ่งไง
เออ
เออ
ที่พึ่งทางใจ ชั่วคราว ก็เอาจริงๆถ้าทำคะแนนได้แบบ ค่าเฉลี่ยมาตรฐานก็โอเคแล้วไม่ต้องแบบสูงเวอร์ขนาดนั้น
อืม
มันก็ติดนะ แล้วก็ความจริงจะเข้ามันมีหลายแบบอะจะเข้า port เข้าอะไรแล้วแต่ว่าเราสะดวกทางไหนมากกว่า
อ่า
อืม
ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าเทอมมากถ้าเกิดว่าเป็นแบบพวก คณะปกติอะถ้าไม่ใช่พวกคณะนานาชาติหรืออะไรเงี้ย
อืม
แต่ถ้าอยากเรียนพวกนั้นอะมันก็มีทุนทุนมันจะมีแบ่งเป็นแบบอ่ะทุนคณะทุนมหาลัยทุนมหาลัยก็ ไปสอบเอาสอบได้ก็ได้เลยเรียนฟรีไปเลย4 ปีแล้วก็แบบคงเกรดตามที่เขาให้ไว้ส่วนทุนคณะก็ อันนี้ก็แล้วแต่เกณฑ์ของคณะว่าเขาจะให้จากอันนี้นะจากอันนี้นะ
อืม
อืม
แต่จริงๆออมได้ทุนนะ
อืม
ได้เยอะ
คือ
ได้แบบสอบเข้าเนี่ย
มาก
ใช่คืออันเนี้ยเป็นทุนคณะวิทย์ที่ได้นะก็คือคณะวิทย์มันจะมี10กว่าสาขาไม่มั่นใจ เขาจะเอาเหมือนคะแนนสูงสุดตอนเข้ามาของแต่ละสาขาแล้วก็ให้ทุน เป็นทุนเรียนฟรี4 ปี แล้วก็แค่คงเกรดไว้ก็พอแค่นั้น
อืม
แล้วก็อาจจะมีให้เรียกมาแบบช่วยงานกรุบกริบเป็นแบบอ่ะมาคุมสอบเด็กๆที่มาสอบที่มออะไรเงี้ย
อืม อืม
อืมเขาไม่ค่อยมีเงื่อนไขอะไรเหมือนแบบเป็นทุนให้เปล่า feel แบบว่าเหมือนดึงคนที่แบบค่อนข้างจะคะแนนสูงให้อยู่กับคณะนั้นอ่ะ
อืม
อืม
อืมก็เลิศเรียนฟรี ชอบ ฝากมทไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะมาอยู่กันเยอะๆพี่เหงามากเลยค่ะ
เหงาเลยนะ
อยากไปอยู่ด้วยอยากไปอยู่หอในอยากมีคนกินฟรี
อยากกินหมูกระทะฟรี
วันนี้เดือนนี้หนูช็อตอะค่ะมีใครทำกับข้าว <laughs> เยอะไหม
มีนะมันมีครัว
มาเอาที่ห้องเราได้
กลาง
มีปะ
มันมีคนทำกับข้าวอ่ะแล้วก็แบบบอกว่าเราทำมาเยอะมากเลยมีใครอยากเอาไว้กินไหมคะ
โอ้ดีว่ะ
ถามในกลุ่มอืม
ดื้ออะ
โอเคค่ะทุกคนก็ <laughs> ก็จบไปแล้วกับการรีวิวอะไรนะ
มหาลัยมชรังสิตคณะวิทย์สาขาเคมี
นะคะ ก็เก็บไว้พิจารณาหาข้อมูลเยอะๆนะคะ ไม่ใช่ฟังแต่ออมมันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริง โอเค มันอาจจะเป็นเรื่องจริง แต่แบบเป็นประสบการณ์ส่วนตัว ความคิดเห็นส่วนตัวเนาะ ใช้วิจารณญาณ ซึ่งอันเนี้ยจริงๆต้องพูดตั้งแต่แรกแต่ว่าพูดตอนจบว่าต้องใช้วิจารณญาณ
จริง
ก็นั่นแหละค่ะ หาข้อมูลเยอะๆนะคะ ถ้าอยากจะไปเรียนที่ไหนก็ตาม ทางเราก็หามาได้เท่านี้
ไปดูหลักสูตรด้วยนะเพราะว่าคณะนี้เปลี่ยนหลักสูตรใหม่ไม่รู้ที่อื่นเปลี่ยนหรือเปล่า
จริงเหรอ
ปกติเขาเป็นทุก3 ปี4 ปี
วันนี้ก็รับแล้ว อย่าลืมไปดูอีกคลิปหนึ่งด้วยศิลปากร <laughs> ฉากเดียวกัน ชุดเดียวกัน อย่าแปลกใจ
คนก็คนเดิม
เคียวจากไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย